เพราะฉะนั้นถ้าคุณตีแค่ว่าวันละ20 บาท
อืม
ต่อคู่ คุณมี30คู่
อ่า อ่า
เท่ากับค่าอาหารคุณวันละ600 บาท
อ่า
ถูกไหม
อ่าประมาณนั้น
600 บาท แล้วคุณซื้อนกรุ่นมากว่านกจะปรับสภาพ
อ่า
กว่านกจะปรับตัวได้นู่นนี่นั่น ให้เวลาไปอีก1 ปี นั่นแปลว่าคุณต้องเอา600คูณ3เป็น65 วัน
อืม
นี่คือเงินทุนของคุณในช่วงระยะเวลาในการรอลูกนก
แต่ก็ใช่ว่า1 ปีมันจะไข่นะ
อ่ะ มันอาจจะเป็น 2 ปี
อ่าจริงๆอ่าส่วนตัวผมนะจะนกเล็กนกใหญ่นกเล็กผมอาจจะเผื่อเวลา2 ปีนั่นหมายความว่าจ่ายค่าอาหารเปล่าสัก2
อ่ะ
ปี
ครับ
นกใหญ่นะผมให้3 ถึง 4 ปี
ครับ
ก็คือจ่ายค่าอาหารทิ้งไปเลย
ครับ
มันก็ต้องมีเงินสำรองตรงนั้นกว่าเขาจะให้ผลผลิตแต่ใช่ว่าคุณเลี้ยง30คู่แล้วมันจะไข่30คู่นะ
เออ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า สมมติเลี้ยงไป2 ปีเนี่ยไข่ได้10คู่หรือ15คู่เนี่ยคุณโคตรเก่งละ
โอ้นั่นเก่ง เก่งสุดๆแล้ว
เออเก่ง
วิธีการคำนวณคร่าวๆ แบบเบาๆ ยังไม่รวมว่าถ้าคุณสร้างโรงเรือน ยังไม่รวมว่าถ้าคุณต้องการอัปเกรดกรงคุณให้มันดี คุณยังไม่ได้แบบอัดแคลเซียมวิตามินอีกเยอะแยะมากมาย